ให้เก่ง ถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเด็กอยู่แค่ในซอยนึกว่าจะไลฟ์ไม่ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าอีกเฟซหนึ่งที่เป็นผู้ดูแลเพจนี้เนาะเฟซนั้นอาจถูกจำกัดไม่ให้โพสต์ไม่ให้โพสต์ข้อความไม่ให้ลงรูปอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยในเพจนี้ก็เลยเอาอีกเฟซหนึ่งนะคะนะเข้ามาไลฟ์สดในเพจนี้นะคะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้เจอทุกคนแล้วนะทุกคนเช้ามาคืองงว่าทำไมฉันโพสต์ไม่ได้ก็เลยลองเอาอีกเฟซหนึ่งได้ขอบคุณพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะขอบคุณ Facebook ของครูพินที่นะคะอีกเฟซหนึ่งสนับสนุนครูพินเนาะ มาค่ะทุกคนค่ะใครที่รอครูพินอยู่เข้ามาแล้วครูพินฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
เฟซนั้นอาจถูกจำกัดไม่ให้โพสต์ไม่ให้
ครูพินแชร์ก่อน
อยู่ขวางหูขวางตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟินจะถีบให้ตกจานบินให้ลอยไปไกล
แสนไกล
ที่ตกยานและเกี่ยวแม่ที่ตกยานอึดอัดมันน่ารำคาญ
เครื่องนี้ปิดอันนี้แล้วเนาะ
อยู่ขวางหูขวางตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟินจะถีบให้ตกจานบินให้ลอยไปไกลแสนไกล
แป๊บหนึ่งนะคะครูพินแชร์ก่อนทุกคน อย่าเพิ่งไปรีบลงทุนขายของอะไรนะทุกคนนะ ถ้าเรายังไม่เข้าใจเรื่องนี้นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ครูพินมาบอก แป๊บหนึ่งขอแชร์ไปก่อนนะจ๊ะ เมื่อวานใครได้ฟังคลิปเมื่อวานดีและเด็ดมากค่ะ ฟังไม่จบก็จบเลยนะลูกนะ นะคะ เพราะว่าใครที่นะคะมาปุ๊บแล้วออกเลยนะคะ หนูก็จะพาดคีย์แพงไปว่าเอ๊ะทำไมหนูโพสแล้วหนูขายไม่ได้คะครูขานะคะทำไมหนูเป็นคนหนึ่งที่โพสต์แล้วโพสแคปชั่นก๊อปปี้รูปภาพรีวิวอะไรอย่างนี้มา แต่ทำไมหนูขายไม่ได้อะครูนะอยากรู้นะคะว่า เราจะเช็คตัวเองได้อย่างไรนะคะเหตุผลที่เราขายไม่ได้ต้องไปฟังคลิปเมื่อวานไปฟังให้จบแล้วหนูจะ get แล้วหนูจะออแล้วหนูจะเข้าใจนะวันนี้ครูปินขออนุญาตแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่งนะแล้วก็จะมาแบ่งปันค่ะว่าเฮ้ยวันนี้เราอย่าเพิ่งรีบไปลงทุนขายอะไรเลยนะลูกนะถ้าหนูยังไม่เข้าใจเรื่องนี้เนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยลงทุนผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะเพราะว่าอะไรคะ ไม่มีทักษะนะคะหนึ่งเลยนะคะไม่มีทักษะไม่รู้ว่าลงทุนไปแล้วจะทำยังไงให้ฉันขายดีขายได้หรือประสบความสำเร็จนะคะ อย่าเพิ่งไปลงทุนนะเพราะว่าครูพินเห็นหลายคนเลยที่ เห็นเขาขายดีเห็นเขารวยเห็นเขาลงทุนเยอะๆก็เลยมานะ
ตกยานและเกี่ยวแม่ที่ตกยานอึดอัดมันน่ารำคาญชักช้าไม่ทันทำกิน อยู่ขวางหูขวางตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟินจะถีบให้ตกจานบินให้ลอย
สวัสดีพวกเราทุกคนเลยวันนี้ครูพินใช้อีกเฟซนะคะเป็นเฟซบอสครูพินไลฟ์สดนะคะทุกคนค่ะสวัสดีจ้าแป๊บหนึ่งนะขอแบบว่า ชง SM ก่อน Coffee ใครกิน SM Coffee บ้างคะทุกคน เป็นไงบ้างคะใครที่แบบว่าเพิ่งกินหรือว่ากินมาสักระยะหนึ่งแล้วหุ่นเป็นไงบ้างคะหุ่นดีขึ้นไหม นะคะต้องบอกเลยว่าครูพินเนี่ยน่าจะกิน3 ปีแล้วนะ3 ปีแล้วกินทุกวันเลยบางวันก็กาแฟบางวันก็โกโก้บางวันก็ชานมเขามี3รสชาติเนาะซึ่งแต่ละรสชาติเนี่ยก็จะช่วยลดน้ำหนักนะคะเป็นอันดับ1แล้วก็ ที่เหลือนะคะอันดับ2ก็จะช่วยไม่เหมือนกันก็คือช่วยลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนเหมือนกันทั้ง3รสชาตินะคะแต่ว่าที่ไม่เหมือนกันก็คือถ้าเป็นตัวกาแฟเนี่ยจะเน้นดูแลสุขภาพการไหลเวียนเลือดภายในของเราให้ดีขึ้นเนาะแต่ถ้าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเป็นตัวชานมนะคะก็จะเน้นแบบ ผิวสวยผิวใสเพราะว่าเขามีคอลลาเจนเป็นส่วนผสมด้วยตัวชานมของเราเนาะหุ่นดีด้วยผิวใสด้วยชานมส่วนตัวโกโก้นะคะก็จะช่วยให้หุ่นดีผิวกระชับ firm แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวิตามินนะคะรวมทุกอย่างเลยอยู่ในโกโก้ค่ะนะคะใครที่รู้สึกว่าฉันขาดวิตามินฉันกินวิตามินไม่ครบในแต่ละวันแนะนำกิน SM โกโก้เนาะ โอเคไหมคะใครเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครูคะนะพี่อยากขายของออนไลน์ค่ะครูแต่ว่า ปรึกษาเลยค่ะพี่จะลงทุนอันนี้ดีไหมคะพี่จะลงทุนอันนั้นดีไหมคะปรึกษาเลยค่ะมาปรึกษากันได้นะคะมาคุยกันได้ในคลิปนี้ แป๊บหนึ่งครูพินแบบ อยากจะจิบกาแฟหอมๆยั่วๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะ มีหลายคนเลยที่เข้ามาเรียน คลิปของครูพินย้อนหลังในเพจนี้เนาะมีหลายคนเลยที่ครูพินเห็นแบบมาเม้นน่ารักทุกคนเลยนะคะเพราะครูพินเชื่อว่าคลิปของครูพินที่แบ่งปันออกไปอะค่ะมันเป็นเทคนิครวมถึงเป็นวิธีการเป็นวิธีคิดในตัวด้วยนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยเอาไปปรับใช้แล้วก็เช็คตัวเองในแต่ละวันนะว่าเราเอ้ยยอดไม่เข้าเป้าไม่แตกยอดขายไม่ปังเดี๋ยววันนี้จะมาแบ่งปันด้วยค่ะนะคะว่าเฮ้ยครูพินดึงดูดผู้คนมากมายเข้ามาได้อย่างไรนะคะกับเทคนิคที่แบบว่าโอ๊ยไปเจอมากับตัวเองแล้วก็ขนลุกมากเลยตอนนี้ทุกวันนี้คนไม่ว่าจะเป็นลูกค้าตัวแทนเข้ามาหาครูพินทุกทิศทางเลยลูกไม่ว่าจะเป็น IG เป็นเพจเป็น Facebook ส่วนตัวหรือว่า เป็น YouTube งงไปหมดเลยตอนนี้คือมาแบบงงมากมาทุกทิศทางจริงๆเดี๋ยวจะบอกคีย์แพงนะคะฟังให้จบแล้วกัน แป๊บหนึ่งใครเข้ามาแล้วกดแชร์กด1มาค่ะเดี๋ยวให้รางวัลนะคะ
อันนี้ดีมันใช่เลย
เดี๋ยวให้รางวัลถ้าอยู่ดูไลฟ์กันจนจบ นะคะ
ดูเฉยๆวิ่งก็ต้องคอยไปถึงไหนไหนไหน
เตรียมรางวัลไว้ให้พร้อมนี่เราไปซื้อกระดิ่งมาทุกคน น่ารักไหม น่ารักแล้วเวลาซื้อกระดิ่งมาเราเห็นเขายิ้มให้เราอ่ะแล้วเขาเหมือนเขาพูดได้แม่หนูจะเรียกลูกค้าไว้แม่นะหนูคือกระดิ่งทองคำ <laughs> แม่หนูจะเรียกลูกค้าไว้แม่นะคือน่ารักคือเขายิ้มอ่ะน่ารักไหมเหมือนเขามีชีวิตชีวาแล้วเรามองเวลาเรามองไปอ่ะเรารู้สึกว่าเขายิ้มอ่ะแล้วเขากำลังส่งสัญญาณอะไรให้เราอยู่เหมือนเขามีชีวิตก็เลยว่าเฮ้ยกระดิ่งอันนี้น่ารักดีว่ะมันมีหน้าตาน่ายิ้มด้วยนะคะปกติครูพินใช้แบบที่มันไม่มีแบบว่าหน้ายิ้มแบบนี้ใครอยากได้ใครอยากได้ <laughs> เดี๋ยวแจกเดี๋ยวแจก <laughs> น่ารักเนาะเป็นกระดิ่งที่แบบว่าเหมือนเป็นลูกเราอ่ะแล้วก็แบบว่าเขายิ้มให้เราเห็นไหม รอยยิ้มของเขาเป็นรอยยิ้มแห่งความสุขนะทุกคนนะช่วงนี้นะคะอ่ะมาค่ะทุกคนนะอย่าเพิ่งรีบลงทุนถ้าเรา ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจอะไรบางอย่างบนโลกออนไลน์เนาะ ข้อที่หนึ่งเลยทำไมครูพินถึงบอกว่า พวกเราขาหนูอย่าเพิ่งรีบลงทุนใดๆทั้งสิ้นเลยนะถ้าหนูอยากขายของออนไลน์หรืออยากเปิดบิลหรืออยากลงทุนทำอะไรบางอย่างนะสิ่งที่ครูพินจะให้พวกหนูไปนะหนูเห็นคนประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์เยอะมากเลยค่ะครูขาหนูเห็นคนนั้นคนนี้ได้กำไรวันละหมื่นวันละแสนบางคนโอ้รับรายได้มาเป็นล้านจากแบรนด์นั้นแบรนด์นี้บางคนออกรถออกบ้านซื้อบ้านเงินสดหนูเห็นเขาทำบนโลกออนไลน์ค่ะแต่หนูก็อยากลงทุนนะหนูไม่มีทุนค่ะ นะคะมาถึงจุดนี้แล้วนะคะหนูอยากทำมากเลยหนูเห็นเขารวยหนูเห็นเขาประสบความสำเร็จอย่าเพิ่งรีบลงทุนถ้าหนูยังไม่เข้าใจข้อที่หนึ่งค่ะหนูต้องเข้าใจก่อนว่า นะคะการที่หนูจะมาทำอะไรให้มันสำเร็จบนโลกออนไลน์หนูต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่เขาสำเร็จคนที่เขาได้บ้านได้รถหรือมีเงินหลักแสนหลักหมื่นหลักล้านเนี่ย ก่อนที่เขาจะมี เขาอาจจะไม่ได้ลงทุนนะคะเขาอาจจะไม่ได้ลงทุนมาก่อนก็ได้นะคะการลงทุนของเราไม่ได้การันตีว่าเราจะสำเร็จนะ แต่การลงทุนของเราเป็นการการันตีค่ะว่าฉันจะทุ่มเทและใส่ใจทำในสิ่งนี้เพื่อให้ฉันไปถึงเป้า การลงทุนมันไม่ใช่การที่จะการันตีว่าหนูจะสำเร็จบนโลกออนไลน์แต่การลงทุนเป็นการบอกว่าเฮ้ยฉันจะเอาจริงนะฉันถึงกล้าลงทุนฉันพร้อมที่จะลุยนะ นะคะสังเกตไหมคนที่ลงทุนน้อยๆความตั้งใจจะต่ำและจะอยู่ได้ไม่นานแล้วก็ล้มเลิกระหว่างทางง่ายแต่ถ้าคนที่ลงทุนเยอะๆค่ะนะความตั้งใจจะสูงกว่าชาวบ้านการลงทุนอะไรบางอย่างเป็นการซื้อความตั้งใจของตัวเราเองนั่นเองทำไมครูบาอาจารย์บางท่านชอบขายคอร์สและขายคอร์สราคาแพงๆหนูรู้ไหมเพราะเขาอยากให้คนเห็นคุณค่าของคอร์สนั้นค่ะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาและเขาจะตั้งใจเรียนเขาจะตั้งใจเก็บคีย์ครูบาอาจารย์บางท่านก็ชอบสอนฟรีค่ะนักเรียนไม่ค่อยเปลี่ยนชีวิตค่ะเพราะอะไรคะต่อให้เนื้อหาแพงเหมือนในคอร์สค่ะเอามาสอนฟรีแต่ทำไมนักเรียนไม่ค่อยเปลี่ยนชีวิตเพราะนักเรียนคิดว่า มันเป็นคอร์สฟรีอะมองไม่เห็นค่าของมันคำมันไม่แพงแต่เมื่อไหร่ที่เปิดคอร์สแพงๆปั๊บนักเรียนเข้าไปเรียนทำไมคนที่เรียนคอร์สแพงๆถึงเปลี่ยนชีวิตเพราะความตั้งใจเรียนมันต่างกันความทุ่มเทในการจดในการจำในการลงมือทำมันต่างกัน นี่คือเหตุผลของการที่ทำไมเราต้องลงทุนกับคอร์สแพงหรือลงทุนกับสินค้าเยอะๆสวัสดีนะคะลูกนกสวัสดีพี่แจ็คกี้จากนอร์เวย์ตอนนี้พี่แจ็คกี้ยังอยู่นอร์เวย์ใช่ไหมพี่แจ็คกี้ยังไม่ได้มาไทยใช่ไหม ช่วงนี้ไม่ได้คุยกับพี่สาเลยนอร์เวย์เงียบเลยนะพี่สานอร์เวย์นะ <laughs> เขาน่าจะไปต่อพาสปอร์ตหรือไปทำอะไรนี่แหละที่นอร์เวย์ไปทำงานเหมือนแบบว่ามันต้องต่อสัญญาให้เขาได้อยู่นอร์เวย์เนาะพี่สาแกน่าจะทำงานคือแบบว่าแกน่าจะไม่ได้เล่นเฟซนะคะ นะอยู่นอร์เวย์ค่ะอยู่นอร์เวย์ตอนนี้อากาศเป็นไงบ้างเนาะนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะหนูอย่าเพิ่งรีบลงทุนถ้าวันนี้นะคะหนูยังไม่เข้าใจธุรกิจนั้นจริงๆย้ำว่าจริงๆจริงๆคนบางคนค่ะลงทุนมาโดยที่ปราศจากความเข้าใจ และลงทุนเยอะด้วยและลงทุนใหญ่ด้วยสิ่งที่คุณพินเห็นนะถ้าเขาลงทุนโดยที่หนาวมากเลยนอร์เวย์หนาวมากเลยถ้าเขาลงทุนเยอะและเขาไม่เข้าใจธุรกิจนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะมีความคิด เข้ามาทันทีค่ะว่าเฮ้ยกูลงทุนผิดหรือเปล่า เฮ้ยกูจะไปต่อได้ไหมวะ เฮ้ยสินค้ากูจะค้างสต็อกไหมนั่นความคิดด้านลบเริ่มถาโถมเข้ามาค่ะ เพราะเขาลงทุนผ่านความที่เขาไม่เข้าใจธุรกิจค่ะว่าธุรกิจนี้รายได้มาจากไหนธุรกิจนี้จะสร้างเงินให้ฉันเข้าบ้านเนี่ยอย่างไร ฉันจะหาลูกค้าจากไหนฉันทำอะไรไม่เป็นเลยแล้วฉันไปลงทุนตุ้มครูพินบอกเลยนะ ครูพินบอกเลยนะ <laughs> นะคะมันอาจจะทำให้หนูรู้สึกว่าเฮ้ยกูลงทุนผิดที่ว่ะจริงๆไม่ผิดที่หรอกค่ะแต่มันอยู่ที่ตัวเราอะตัวเราไม่เข้าใจธุรกิจเงินมันเลยไม่เข้านะคะ ดังนั้นนะคะครูพินเนี่ยทำแบรนด์ TSW อยู่นะคะซึ่งธุรกิจ TSW เนี่ยดีมากเลยเขามีห้อง train คนนะคะให้เข้าใจธุรกิจเกี่ยวกับ TSW ก่อนโดยที่ไม่ต้องลงทุนเลย เพราะเขาไม่เน้นให้คนมาลงทุนค่ะที่เนี่ยนะคะ TSW แต่เขาเน้นหาคนที่นะคะเข้าใจธุรกิจก่อนครูพินชอบมากเลยค่ะเขามีห้องไลฟ์สด train งานคนค่ะว่าเฮ้ยที่มาของ รายได้ TSW เนี่ยมาจากทางไหนบ้างคุณเข้ามาร่วมงานกับเราคุณจะมีรายได้จากทางไหนขายปลีกเหรอขายส่งเหรอออมทองเหรออุ้ยขายทองก็ได้เงินด้วยนะได้กำไรค่ากำเนิดด้วยนะเฮ้ยขายเครื่องมือ digital product ก็ได้กำไรด้วยนะ โดยที่คุณวันนี้คุณไม่ได้ลงทุนเลยหรือคุณ ชอบติดต่อเกี่ยวกับคนมาพักวิลล่าคุณได้ค่าแนะนำด้วยเขาเรียกว่าได้ค่าคอมมิชชั่นค่าคอมรู้จักไหมแนะนำคนมาพักวิลล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณได้ค่าแนะนำด้วยโดยที่คุณยังไม่ต้องลงทุนใดๆกับเราเลย วันนี้เฮ้ยคุณเป็นชอบมากเลยนะธุรกิจแบบเนี้ย เห็นไหมเขาไม่ได้เน้นให้คนมาลงทุนก่อนแล้ว พอคนนั้นลงทุนเสร็จแล้วปล่อยทิ้งปล่อยขว้างค่ะ คนไม่โตนะคะถ้าที่ไหนทำกับองค์กรแบบนี้คือพาคนมาลงทุนตุ้มตุ้มตุ้มพอเขาลงทุนเสร็จแล้วไม่สอนเขาทำงานค่ะไม่สอนเขานะคะว่าจะเติบโตอย่างไรอันนี้ไปไม่รอดแน่องค์กรนั้นอยู่ได้แค่แป๊บเดียวไปไม่รอดค่ะครูพินเห็นมาเยอะแล้วนะคะผ่านมาเยอะแล้วจริงค่ะอย่าเพิ่งรีบลงทุนใช่ TSW เนี่ยข้อดีเยอะมากนะคะอันนี้ครูพินแค่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าเฮ้ยวันนี้เขาเปิดห้องสอนคนที่แบบว่าอยากทำบนโลกออนไลน์อ่ะ แต่ว่าเขายังไม่รู้ว่าเขาจะไปทางไหนหรือเขาอยากได้ไอเดียสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์อ่ะ ห้อง TSW นะคะพี่เพิร์สพูดไว้สอนไว้ดีมากบอกบทไม่มีกักเลยค่ะ บอกบทไม่มีกักเลยนะว่าเฮ้ยคุณเข้าร่วม TSW กับเราวันนี้คุณสามารถสมัครฟรีได้เลย และคุณสามารถสร้างรายได้จากอะไรได้บ้างบอกหมดค่ะคุณอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเอ็กตาคุณอาจจะมีรายได้ทางเดียวก่อนคือกำไรขายปลีกถูกต้องไหมแต่ที่เนี้ยข้อดีคือมันเจ๋งเว้ยคุณขายปลีกสินค้าแม่ง2 เดือนเต็มๆเลยคุณขายอะไรก็ได้2 เดือนเต็มๆเลยให้คุณได้ 3,500 บาทคุณสามารถอัพตำแหน่งขึ้นมาเป็นหุ้นส่วนระดับ small ทันทีอ่ะเขาเรียกว่าหุ้นส่วนระดับ small ทันทีซึ่งหุ้นส่วนข้อนี้คุณสามารถขยายทีมงานเปิดรับทีมงานได้ทั่วโลกเลยทุกระดับชั้นสามารถเข้ามาอยู่ใต้สายงานของคุณได้เลยเฮ้ยระบบ TSW แม่งโคตรเจ๋งเลยครูพินรู้สึกว่ามันสุดยอดมากอะ เห็นไหมคะเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจก่อนใช่ค่ะถูกต้องค่ะเหมือนกันค่ะวันนี้ถ้าหนูจะไปเล่นหุ้นหนูไปลงทุนซื้อหุ้นเลยอะหนูไปลงทุนเล่นหุ้นเลยตายแล้วค่ะขาดทุนเหมือนกันวันนี้หนูจะขายของออนไลน์ค่ะหนูต้องศึกษาธุรกิจก่อนว่าเฮ้ยฉันจะมีรายได้จากทางไหนบ้างวะถ้าฉันลงทุนกับอีแบรนด์เนี้ย ถ้าฉันจะลงทุนขายอะไรบางอย่างฉันจะมีรายได้จากอะไร และลูกค้าฉันจะมายังไงฉันจะหาลูกค้ายังไงหนูต้องรู้การตลาดค่ะหนูต้องรู้ช่องทางการมาค่ะถ้าหนูทำแบบไม่รู้อิโนอิเน โอ้โห ความคิดก็ไม่บวกตายแล้วพังระเนระนาดเลยนะถ้าหนูเป็นคนคิดลบอยู่แล้วควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วเอาเงินไปลงทุนปึ้ง500,000ค่ะเปิดบิลซินเดอเรลล่าคอลลาเจนแล้วหนูคิดลบด้วย ควบคุมตัวเองไม่ได้ด้วยไม่เข้าใจธุรกิจอีกลงทุนไป500,000แล้วเนี่ยหนูก็จะมาโวยวายกับบริษัทค่ะพี่ลงทุนไป500,000แล้วค่ะซินเดอเรลล่าไหนบอกว่ากินดีนักกินดีนักขายดีนัก พี่ลงไป500,000พี่ขายไม่ได้เลยเนี่ย พี่ไม่รู้จะหาลูกค้ามาจากไหนแล้วเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมผลพลอยได้ที่ตามมามันก็จะเข้าลูปนี่ค่ะคือลงทุนแล้วขายไม่ได้เพราะความไม่เข้าใจของคนที่ลงทุน ดังนั้นสำคัญมากครูพินถึงออกมาไลฟ์สดตรงนี้ไงว่าเฮ้ยพี่ตอนนี้ระบบ TSW หรือแบรนด์ของครูพินเนี่ยเขาเปิดรับคนที่แบบว่าอยากขายของบนโลกออนไลน์อยากได้ไอเดียสร้างเงินล้านบนโลกออนไลน์นะพี่เข้าไปเรียนก่อนเลยว่าเฮ้ยคุณเข้ามาทำที่เนี่ยสมัครตัวแทนฟรีค่ะสมาชิกฟรีค่ะนะคะคุณเข้ามาทำที่เนี่ยคุณจะสร้างรายได้จากช่องทางไหนบ้าง คุณต้องเข้าใจธุรกิจก่อนถ้าคุณไม่เข้าใจคุณจะวางแผนไม่ถูกอ่ะ แล้วคุณจะอยู่ดีๆแบบลงทุนเลยค่ะลงทุนเลยค่ะไม่ได้นะคุณตายระหว่างทางแน่นอน โอเคไหมเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ครูพินอยากบอกทุกคนหนูอย่าเพิ่งรีบให้เขาลงทุนถ้าเขายังไม่ได้ฟังสิทธิประโยชน์หรือแผนการสร้างรายได้ของบริษัทเราโอเคไหมหนูต้องส่งคนเข้าไปเรียนก่อนลูก ต่อให้เขาบอกว่าพี่พร้อมลงทุนค่ะพี่พร้อมประสบความสำเร็จค่ะ พี่เห็นที่นี่คนสำเร็จเยอะค่ะอย่าใจเย็นนะพี่ วันนี้ก่อนที่พี่จะลงทุนพี่มั่นใจแล้วเหรอ พี่มั่นใจในตัวพี่อะแค่ไหนว่าพี่จะสำเร็จ หนูเข้าใจว่าพี่มั่นใจในตัวหนูหนูเข้าใจว่าพี่มั่นใจในตัวแบรนด์หนูเข้าใจว่าพี่มั่นใจในตัวระบบมั่นใจในตัวสินค้าเพราะที่นี่คนสำเร็จเยอะจริงแล้วก็สำเร็จไวจริงแต่วันนี้หนูถามก่อนว่าตัวพี่อะความมั่นใจของพี่ว่าพี่จะสำเร็จอะเยอะปะ ถ้าไม่เยอะ หนูอยากให้พี่เข้าไปเรียนเว้ยไปฟังเว้ยฟรีพี่เสียสละเวลาสัก1 ชั่วโมงนะพี่ไปฟังสิทธิประโยชน์ที่พี่จะได้รับเพราะมันคือสิทธิประโยชน์ของพี่จริงๆเพราะถ้าพี่เข้าใจ พี่จะรู้สึกโคตรคุ้มเลยว่ะที่แม่งลงทุนกับที่นี่แต่ถ้าพี่ไม่เข้าใจแล้วพี่ลงทุนเลยค่ะสิ่งที่มันจะตามมาและครูพินเห็นหลายคนเลยค่ะหลายทีมแล้วค่ะ ช่วยพี่ขายหน่อยค่ะพี่ขายไม่ได้ค่ะพี่สร้างทีมไม่เป็นค่ะหาลูกค้าก็ไม่ได้ค่ะโอ๊ยจะขายให้ใครดีคะอะไรสดแล้วนะคะไม่มีลูกค้าค่ะ มีคนบางคนเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหม ดังนั้นสำคัญมาก หนูอย่าเพิ่งรีบลงทุน แต่ส่งคนค่ะ ของหนูแหละค่ะที่เขาอยากขายออนไลน์อยากทำธุรกิจกับหนูเข้าไปฟังพี่แจ็คกี้เข้าฟังพี่เพอพูดยังคะกลุ่มห้องที่ว่ามันจะมีให้เราลงทะเบียนเรียนนะคะพี่แจ็คกี้เข้าฟังหรือยัง ถ้ายังไม่เข้าฟังเดี๋ยวทักมาหาครูพินในไลน์กลุ่มก็ได้นะเดี๋ยวครูพินส่งให้เข้าฟังเลือกเวลาฟังได้นะคะว่าพี่จะฟังกี่โมงมีเอาเวลาไทยนะแล้วพี่ไปปรับเป็นเวลาของนอร์เวย์เอานะคะเวลาไทยเนี่ยเขาจะมีสอนตั้งแต่ 7:30 นนะคะรอบละชั่วโมงนะคะแล้วก็เที่ยง ตรงแล้วก็เป็นรอบ5 โมงเอ้ย6 โมงเย็น6 โมงเย็นแล้วก็3 ทุ่มอันเนี้ยพี่ไปปรับเป็นเวลาของพี่เอาว่าพี่สะดวกเวลาไหนอันนี้ที่ครูพินพูดมาเป็นเวลาไทยพี่ต้องเข้าไปฟังค่ะเพราะว่าตอนนี้ระบบแผน TSW เนี่ยมันปรับไปหมดแล้วแล้วก็ การจ่ายรายได้การจ่ายผลประโยชน์มันเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะพี่ต้องเข้าไปฟังพี่จะได้เข้าใจพอพี่เข้าใจพี่จะได้ตัดสินใจถูกว่าเอ้ยฉันจะไปต่อยังไงกับ TSW ฉันจะตัดสินใจ ยังไงกับ TSW โอเคไหมถ้าพี่ไปฟังพี่จะเข้าใจ โอเคไหม นะคะเลือกเวลาได้เลยมัน1 วันเนี่ยเขาสอน4 รอบ4 รอบ สอนเรื่องเดียวกัน4 รอบพูดถึงนะคะผลประโยชน์ของ TSW รายได้ที่เราจะได้รับถ้าเราเข้ามาเป็นหุ้นส่วนระดับนี้ระดับนั้นระดับนั้นนะคะพูดหมดเลยนะคะพอเราเข้าใจห้อง1เสร็จพี่แจ็คกี้พอพี่เรียนรู้ห้อง1เสร็จเขามี ห้อง2ด้วยห้อง2ด้วยนะคะห้อง2เนี่ยจะเป็นห้องที่สอนจับมือทำเลยจับมือทำธุรกิจเลยว่าเราจะเริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยไปสู่กำไรหลักล้านเนี่ยอย่างไรสอนจับมือทำสอนเกี่ยวกับอะไรบ้างเช่นวันนี้เราไม่รู้จะ เปิดปากคุยกับคนอย่างไรหรือ ขาย concept เนี่ยระบบเนี่ยพูดอย่างไร พูดประโยคแนวไหนแนวทางในการคุยกับคนพี่เพร์ลสอนละเอียดมากเนี่ยเวลาคุยกับคนนะพูดแบบเนี้ยอาจเชิงนี้นะตบคนเข้ามาตรงนี้นะพี่เพร์ลสอนเข้าใจจับมือทำเลยค่ะ และเราจะเข้าใจการทำงานค่ะว่าอุ้ยทำไมมันง่ายจัง หนูจะเข้าใจการทำงานค่ะว่าอุ้ย แค่นี้เองเหรอนะคะสอนจับมือทำเลยนะคะแล้วหนูจะเข้าใจว่าทำแค่แบบนี้สิ่งที่พี่เพร์ลสอนอะนะทำแบบหนูเข้าใจห้องหนึ่งเสร็จแล้วหนูไปเรียนวิธีการห้องสอง แล้วเราจะเป็นคนหนึ่งที่จบออกมาทั้งสองห้องเนี่ยเราจะรู้เลยว่าในแต่ละวันเราต้องทำอะไรบ้างต่อให้เราวันนี้เป็นเอ็กตาเราจะรู้แนวทางค่ะว่าเฮ้ยถ้าวันนี้ฉันเป็นตัวแทนเล็กระดับเอ็กตาคือไม่ใช่ระดับ small ขึ้นไปอะ สิ่งที่ฉันจะต้องรีบทำคืออย่างน้อยต้องพาตัวเองขึ้นมาเป็น small เพราะ small สามารถเปิดรับทีมงานได้ทั่วโลกแล้วครูพินเคยไลฟ์สดสอนในห้อง นักขายสายเสกของครูปาครูพินบอกเลยว่าคนที่เป็นตัวแทนระดับ small หนูก็มีสิทธิ์ที่จะรับกำไร700ล้านค่ะ โอ้แม่เจ้า หนูมีสิทธิ์รับกำไร700ล้านได้จากการขยายทีมค่ะสำหรับคนที่เป็น small เห็นไหมและหนูเริ่มต้นจากศูนย์ค่ะทำให้หนู up เป็น small ได้เลยค่ะ จากการขายปลีกสินค้าใดๆก็ตามใน TSW ให้ได้ 3,500 ตำแหน่งถูก up เป็น small มีกำไรขายส่งหรือพอหนูขยายทีมได้ค่ะ นะคะหนูขยายทีมอาตีคร่าวๆนะหนูมีทีมงานระดับ small ตัวเล็กตัวเดียวกันกับตัวเล็ก1ล้านคน1ล้านคน1ล้าน small หนูมีรายได้เท่าไหร่รู้ปะ700ล้านค่ะ โดยที่หนูไม่ต้องลงทุนอีกแล้วค่ะ โดยที่หนูเริ่มต้นจาก0 บาทค่ะ เนี่ยคือแผนธุรกิจอันนี้แค่พูดคร่าวๆนะนี่พูดแค่รายได้ข้อเดียวก็คือรายได้จากการขยายทีมยังไม่รวมรายได้ขายปลีกกำไรซื้อ 30% ยังไม่รวมทิปโปรโมชั่นยังไม่รวมระบบออมทองยังไม่รวมโอ้หลายอย่างรายได้มันทุกทางจริงๆ เห็นไหมสุดยอดระบบไหมคะ ต่อนะ หนูอย่าเพิ่งรีบลงทุนถ้าหนูยังไม่เข้าใจแผนการตลาดของธุรกิจนั้นและหนูยังไม่เข้าใจที่มาของ เงินค่ะนะคะว่าหนูเข้ามาแล้วหนูจะได้เงินอย่างไรโอเคไหม สองนะคะหนูอย่าเพิ่งรีบลงทุนขายสินค้าใดๆหากหนูยังไม่ศึกษาสินค้านั้นๆให้เข้าใจ หนูต้องศึกษาอย่างไรถึงจะเข้าใจคะครูขาสิ่งที่หนูจะต้องศึกษาค่ะคือ หนูอาจจะทดลองกินใช้ตัวเองก่อนว่ากลิ่นมันเป็นอย่างนี้นะเช่นหนูจะขายกาแฟกลิ่นมันเป็นอย่างนี้นะ รสชาติมันเป็นหอมๆกลิ่นกาแฟนั่นน่ะไม่ขมค่ะ หวานๆกลมกล่อมเหมือนมีนมปะปนมาด้วยเหมือนมันเป็นครีมเทียมไง กินแล้วใจไม่สั่น กินแล้วหุ่นดีกินแล้วคนทัก กินแล้วผอมกินแล้วผิวสวยกินแล้วสุขภาพภายในดี อันดับแรกค่ะก่อนที่หนูจะไปลงขายลงทุนเยอะๆเพื่อขายสินค้าอะไรหนูต้องทดลองกินใช้สินค้าก่อนหนูต้องรู้จักรู้จริงรู้ลึกในสินค้านั้นๆนะคะไปเลยครูพินแนะนำนะการที่หนูจะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ครูพินแนะนำให้หนูจับหรือเจาะสินค้าไป1สินค้า หนูต้องเอารวยกับ1สินค้าก่อนโอเคไหมหนูต้องเอารวยกับ1สินค้าก่อนพอหนูเอารวยและสินค้านั้นมันสร้างให้หนูรวยและสร้างเนื้อสร้างตัวให้หนูแล้วหนูไม่ต้องกลัวค่ะ คนที่เป็นลูกค้าของหนูเขาจะถามว่ามีตัวนี้ไหมเห็นเป็นแบรนด์ของครูสิตามีตัวนี้ด้วยเขาก็จะกลับมาซื้อกับหนูแหละ เขาก็จะกลับมาซื้อตัวอื่นกับหนูแหละอย่างเช่นหนูขายกาแฟหนูจับกาแฟใช่ไหม1ตัว กาแฟเนี้ยก็พายอดหนูปังพาทีมงานเข้าพาลูกค้าเข้าจนหนูรวยค่ะพอหนูจับกาแฟรวยแล้วหนูไม่ต้องกลัวตัวอื่นจะขายตามได้เช่นอุ๊ยกาแฟได้ข่าวว่าเป็นของแบรนด์ครูสิตาแบรนด์ครูสิตาเห็นมีกระเป๋าดักซับด้วย พี่ขายกระเป๋าดักซับด้วยไหมคะโอ้ขายค่ะมีค่ะเห็นไหมเขาก็มาซื้อค่ะ เฮ้ยพี่มีกาแฟเห็นครูสิตากินโปรตีนค่ะ ครูสิตามาเหรอเห็นครูสิตากินโปรตีนค่ะมาในไหนพี่หญิงบอกครูพี่หน่อย เห็นครูสิตากินโปรตีนค่ะ นะ
EXP ใช่ไหม
โอเคมาหน้าเฟซส่วนตัวนะคะเขาก็อยากซื้อโปรตีนกับเราเห็นไหมดังนั้นครูพินให้ไป2ข้อก่อนหนูอย่าเพิ่งรีบลงทุนใดๆเลยถ้าหนูยังไม่ศึกษาธุรกิจนั้นว่าที่มาของเงินมาจากไหนหนูจะมีรายได้อย่างไรแผนการตลาดธุรกิจนั้นคืออะไรหนูยังไม่เข้าใจหนูอย่าเพิ่งลงทุน2สิ่งที่หนูถ้าหนูยังไม่เข้าใจสินค้านั้นๆค่ะว่ามันช่วยแก้ปัญหาอะไรมันดียังไงมันเด่นยังไงนะคะ หนูอย่าเพิ่งรีบลงทุนสินค้านั้นเลยค่ะไปศึกษาก่อนศึกษาสินค้าศึกษาการตลาดของแบรนด์นั้นให้เข้าใจและพอเข้าใจแล้วถามหัวใจตัวเองค่ะว่าฉันมั่นใจที่จะลุยกับที่นี่และฉันมั่นใจในตัวฉันไหมว่าฉันจะประสบความสำเร็จมีรายได้เป็นแสนมีรายได้เป็นล้านมีรายได้เป็นกอบเป็นกำกับที่นี่ถ้าฉันมั่นใจลุยเลยค่ะแต่ถ้าไม่มั่นใจอย่าลงทุนโอเคไหมวันนี้นะคะครูพินมาแค่นี้ก่อนนะคะเอาไป2ข้อก่อนอย่าเพิ่งรีบลงทุนแล้วใครที่สนใจนะคะเข้ากลุ่มเรียนนะคะ4เวลาเนาะเลือกมาเวลาหนึ่งหนูจะเรียนเวลาไหนก็ได้ที่ครูพินบอก 7:30 เที่ยง 6 โมงเย็นแล้วก็ 3 ทุ่มเวลาไทยนะคะทัก inbox มาหาครูพินสนใจเข้ากลุ่มเรียนค่ะเพื่อนะคะเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้นะคะจากศูนย์สู่ล้านกับแบรนด์ TSW ค่ะแล้วก็พอเรียนจบห้องหนึ่งให้ทักมาบอกครูพินครูพินจะส่งให้เข้าห้อง2นะคะเพราะห้อง2เนี่ยจะสอนจับมือทำสอนคุยคนสอนคุยลูกค้านะได้หมดเลยนะคะโอเคไหมใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจตรงนี้นะคะเดี๋ยวครูพินส่งให้พวกเรา add เข้ามาไลน์ครูพินก็ได้หรือทักมาที่เพจก็ได้ค่ะเดี๋ยวส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มเรียนจ้าวันนี้ไปแล้ว